สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในทุกช่องทางในขณะนี้นะครับออกอากาศจากจังหวัดนครพนมครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นครั้งที่สิบหกของการประชุมคณะรัฐมนตรีที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ในช่วงเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกาที่ผ่านมาครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่มีเรียกโทษครับที่เรียกชื่อกันว่าตอนบนสองเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มจังหวัดนครพนม สกลนครและมุกดาหารครับ นายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการดังต่อไปนี้ครับหนึ่งในการเยือนกัมพูชาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับรองนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาตามคำเชิญของรัฐบาลกัมพูชานะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีในการสถาปนาความสัมพันธ์ทางด้านการทูตระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งมีข้อตกลงและพูดคุยกันดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ทั้งสองประเทศร่วมกันที่จะแลกเปลี่ยนหลักฐานและข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ระหว่างกันในการปราบปรามอาชญากรรมระหว่างของหน่วยงานทั้งไทยและกัมพูชาและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ สอง ทั้งสองประเทศร่วมมือกันในการปิดกั้นหรือบล็อกสัญญาณโทรศัพท์มือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เกิดจากเครือข่ายในการก่ออาชญากรรมออนไลน์ สาม ทั้งสองประเทศครับไทยกัมพูชาจะยกระดับมาตรการในการควบคุมชายแดนให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้การป้องกันอาชญากรรมในทุกประเภทรวมทั้งการลักลอบขนส่งสิ่งของผิดกฎหมายข้ามแดนและยาเสพติดรวมทั้งเรื่องอื่นๆด้วย สี่ ทั้งสองประเทศครับจะร่วมมือกันในการตรวจสอบคนไทยที่ไปทำงานในประเทศกัมพูชานะครับในยุคก่อนนั้นอาจจะไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำงานซึ่งก็จะต้องออกใบอนุญาตในการทำงานของคนไทยในกัมพูชาด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ นายกรัฐมนตรียังมีข้อสั่งการกำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงดีอีกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงานกระทรวงการคลังกรมศุลกากรและหน่วยงานความมั่นคงครับเช่นตำรวจทหารกสทช.
ให้ร่วมกันประสานงานความร่วมมือกับภาคเอกชนที่ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในการปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังครับเพื่อให้ประชาชนทั้งสองประเทศครับทั้งไทยและกัมพูชาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการถึงการประชุมร่วมในที่เรียกกันว่าวงเล็กเนี่ยนะครับระหว่างไทยกัมพูชาครับก็จะมีการหารือกันในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ที่จังหวัดสระแก้วโดยจะเป็นประเด็นเรื่องของ call center พี เอ็ม สองจุดห้า ยาเสพติดและการค้ามนุษย์ครับ ส่วนเรื่องของการเจรจากับสหรัฐอเมริกานะครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมดังต่อไปนี้ครับในกรอบความร่วมมือของภูมิภาคโดยเฉพาะประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประกอบไปด้วยสิบประเทศไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์บรูไน ทั้งหมดสิบประเทศนี้นะครับจะต้องมีการหารือกันในฐานะผู้นำของแต่ละประเทศเพื่อที่จะร่วมมือกันหาจุดเด่นในการร่วมกันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับในภาพรวมในการไปเจรจากับประเทศที่เกี่ยวข้องต่อไปครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังและคณะทำงานด้านนโยบายการค้ากับสหรัฐอเมริกาครับไปรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายรวมทั้งมาตรการที่เป็นจุดแข็งของประเทศประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนต่อไปครับ ส่วนการลงพื้นที่ในจังหวัดกลุ่มอีสานตอนบนกลุ่มที่สองนะครับสกลนครนครพนมและจังหวัดมุกดาหารครับท่านนายกรัฐมนตรีลงไปตรวจสอบโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาน้ำทั้งน้ำอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรรวมทั้งแนวทางในการป้องกันน้ำแล้งหรือน้ำท่วมในช่วงของหน้าฝนนะครับท่านนายกก็ดำริในที่ประชุมครับบอกว่ายังแก้ไขปัญหาได้ไม่ดีนักนะครับจึงขอสั่งการให้นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีร่วมกับสทนชครับกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกันติดตามโครงการต่างๆครับที่ได้อนุมัติไปแล้วเพื่อให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับเพื่อที่จะป้องกันภัยแล้งแล้วก็ภัยฝนหรือการแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมในกลุ่มประเทศโทษครับในกลุ่มจังหวัดแถบนี้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาอีกต่อไปครับนี่คือข้อสั่งการหลักๆของนายกรัฐมนตรีครับประเด็นต่างๆที่มีรายละเอียดครับจะขออนุญาตให้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณคารมพลพรกลางได้แถลงต่อไปเชิญเลยครับท่านครับ
ครับก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นกลุ่มจังหวัดที่วันนี้ทางรัฐบาลได้ให้ความสนใจในการที่จะมาประชุมแล้วก็พัฒนาเป็นพิเศษแล้วก็รวมทั้งพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตามการถ่ายทอดการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับสำหรับของผมนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องขออนุญาตไปที่เรื่องแต่งตั้งก่อนคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในการแต่งตั้งนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย จากผู้ตรวจราชการกระทรวงให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับซึ่งให้มีผลตั้งแต่วันที่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนี่คือการแต่งตั้งรายแรกที่สำคัญครั้ง วาระหนึ่งนะครับต่อไปเป็นการแต่งตั้งนายมงคลตีกิจ ตรีจิตจานนท์นะครับให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นเป็นคนเสนอนะครับเพื่อให้มีผลตั้งแต่ คนเดิมครบก็คือวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่คณะกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เสนอผ่านมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นวาระแต่งตั้งที่ประสงค์จะแถลงให้สื่อมวลชนได้ทราบนะครับเรื่องที่สามสำหรับผมก็เป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีได้จัดสรรนะครับงบกลางนะครับเป็นกรณีเร่งด่วนฉุกเฉินให้กับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะครับเพื่อดำเนินการโครงการ รถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวนห้าแห่งคือจังหวัดหนองคายสกลนครอุบลราชธานีสระแก้วและสุราษฎร์ธานีโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องนะครับ โรคหลอดเลือดสมองโรคภาวะหลอดเลือดสมองนี่อยู่ในสามอันดับแรกของดัชนีของการสูญเสียเขาเรียกสุขภาวะคนไทยจากสถิติปี หกสิบถึงหกสิบห้าเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้นเนี่ยต่อประชากรแสนนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่เก้า นะครับถือว่าสูงอันนี้ก็วันนี้เป็นโรคที่ต้องมีการดูแลซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับของมหาวิทยาลัยได้เริ่มเริ่มโครงการทำโครงการ รักษาอัมพาตเคลื่อนที่เชื่อมต่อระบบปรึกษาทางไกลและการส่งต่อผู้ป่วยแบบครบวงจรซึ่งในครั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการนำร่อง นะครับจำนวนห้าแห่งอันนี้คืองบกลางแล้วก็ครั้งระยะที่สองในปีหกเก้า ในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอีกสิบหกแห่งเป็นระยะที่สองอันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญนะครับในการดูแลประชาชนนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่สำนักงบประมาณ ได้เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในครั้งนี้ก็คือรับทราบผลการรับฟังความคิดเห็น ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี หกเก้า แล้วก็เห็นชอบ ก็เสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี หกเก้า เพื่อให้สำนักงบประมาณจะได้ดำเนินการจัดพิมพ์แล้วก็นำเข้าสู่การคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอีกครั้งนะครับในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เสนอส, สภาผู้แทนราษฎรต่อไป ในงบปี หกเก้า ที่สำคัญ ที่จะแถลงให้ท่านทางสื่อมวลชนได้ทราบก็คือว่างบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีวงเงิน นะครับจำนวน สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น หกร้อย ล้านบาท เรียกว่าคร่าวๆก็ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท รัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับแล้วก็เพิ่มเติมจากงบปี หกแปด เพิ่มมา จำนวน สองหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ ก็คร่าวๆเพื่อให้ทางสื่อมวลชนได้ทราบก็คือว่า ในการที่จะทำงบประมาณครั้งนี้มีส่วนที่เพิ่มเติมที่คิดว่า จะต้องแถลงให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบก็คือว่าเป็นงบอุดหนุนให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในปี หกเก้า นะครับ จำนวน สามแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นในส่วนของอปทนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์หก ล้านบาท เพิ่มขึ้นในส่วนของอปทนี่ สองจุดเก้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญในเรื่องงบประมาณปี หกเก้า นะครับ ครับของผมท่านโฆษกครับมี สามสี่ วาระครับ
ท่านต่อไปนะครับเชิญท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีศศิการครับเชิญเลยครับท่านครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ทุกแพลตฟอร์มทางบ้านนะคะ ดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้มีสามเรื่องสำคัญที่จะมาแถลงให้ทราบนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของเม็ดเงิน สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบผลการประชุมบูรณาการร่วมภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน และ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังได้เห็นชอบหลักการของโครงการต่างๆของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง จำนวน สี่ โครงการกรอบวงเงินที่ สองร้อย ล้านบาทค่ะ โดยให้รับการขอการจัดสรรจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ งบกลาง รายการสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินหรือเรื่องที่จำเป็นค่ะ สี่ โครงการมีอะไรบ้างแยกเป็นโครงการละ ห้าสิบ ล้านบาทเท่าๆกันค่ะ โครงการแรกเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมแม่น้ำโขงริมแม่น้ำโขงเหนือ เมืองนครพนมและพื้นที่ต่อเนื่อง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม จำนวนระยะที่หนึ่งนะคะ จำนวน ห้าสิบ ล้านบาท โครงการที่สองค่ะ โครงการสกลจังสั้น เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ห้าสิบ ล้านบาทเช่นกันค่ะ โครงการที่สาม โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว อุทยานธรณีวิทยาและไดโนเสาร์ วงเงิน ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ และโครงการที่สี่ วงเงิน ห้าสิบ ล้านบาทเท่ากันนะคะ ก็คือโครงการยกระดับการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สู่การเชื่อมโยงระดับนานาชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีมติเห็นชอบในหลักการของโครงการที่เป็นข้อเสนอของจังหวัดและกรอ.กลุ่มจังหวัดหรือว่าทางภาคเอกชนนะคะจำนวน ห้า โครงการค่ะกรอบวงเงินที่ สองร้อย ล้านบาท โดยจะขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อการฉุกเฉินค่ะ ห้าโครงการมีอะไรบ้างค่ะ ห้าโครงการก็มีโครงการแรกนะคะ โครงการพัฒนาและยกระดับกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สอง สู่การเป็นเมืองมหานคร แห่งพฤกษเวท เพื่อรองรับการท่องเที่ยววิถีชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง เชิงสุขภาพ ในกรอบวงเงินที่ ห้าสิบ ล้านบาทโครงการที่สองค่ะ โครงการติดตั้งและปรับปรุงไฟฟ้าแสงสว่างบนทางหลวง กรอบวงเงินที่ ห้าสิบ ล้านบาทโครงการที่สามนะคะ โครงการสร้างอัตลักษณ์เมืองค่ะ กรอบวงเงินที่ ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนโครงการที่สี่ค่ะ โครงการยกระดับเทศกาลเรือไฟสู่เรือไฟโลก เรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกนะคะ กรอบวงเงินที่ สามสิบ ล้านบาทค่ะ และอีก ห้าสิบ ล้านบาทสุดท้ายเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตลาดและประชาสัมพันธ์กลุ่มจังหวัดสนุก และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณปากห้วยมุกและพื้นที่ต่อเนื่องอำเภอมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารอีก ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังได้มีมติมอบหมายให้สภาพัฒน์รับพิจารณาเรื่องที่เป็นโครงการข้อเสนอของจังหวัด แล้วก็กรอ.กลุ่มจังหวัดในส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเอ็ด โครงการค่ะ เพื่อบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประจำปีนะคะ และขอรับการจัดสรรงบประมาณต่อไปค่ะ เรื่องที่สองนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการสลากการกุศลค่ะ โครงการสลากการกุศลนี้มีอยู่สองประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นแรกก็คือเป็นการยกเลิกค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ยกเลิกโครงสร้าง โครงการก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมต่อต้านการทุจริตแห่งประเทศไทยนะคะ ของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตแห่งประเทศไทย วงเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เนื่องจากว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวล่วงเลยระยะเวลาตามมติครม.เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เนื่องจากหน่วยงานไม่สามารถดำเนินการผูกพันตามวงเงินได้ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ และได้เห็นชอบให้มีการออกสลากการกุศลค่ะ เพื่อสนับสนุนโครงการที่ผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการพิจารณาโครงการสลากการกุศลจำนวน เจ็ด โครงการ กรอบวงเงินที่ ห้าพันสามร้อยแปดจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทค่ะทั้ง เจ็ด โครงการนะคะก็เป็นโครงการของ โอ ดอส นะคะ มีอะไรบ้างจะขออนุญาตเล่าให้ฟังเร็วๆนะคะ โครงการแรกค่ะเป็นโครงการทุน โอ ดอส เพื่อขยายโอกาสและการพัฒนาประเทศ ซึ่งก็เป็นการส่งเยาวชน ซึ่งเป็นตัวแทนจาก แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศและกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตค่ะ ไปศึกษาและอบรมเทคโนโลยีระดับสั้นในต่างประเทศนะคะ วงเงินที่ เจ็ดร้อยสิบแปดจุดหกเก้า ล้านบาทค่ะ โครงการที่สองเป็นทุนการศึกษาระดับปวสระดับและระดับปริญญาตรีต่างประเทศนะคะแล้วก็การจัดบูตแคมป์กรอบวงเงินที่ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทค่ะ โครงการที่สามนะคะทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีในประเทศสหรัฐอเมริกา หกสิบ ทุนวงเงินที่ เก้าร้อยแปดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทค่ะสี่เป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีเช่นกันค่ะแต่ว่าในประเทศอังกฤษค่ะสหราชอาณาจักรจำนวนห้าสิบทุนค่ะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่จุดหกเก้า ล้านบาทโครงการที่ห้าเป็นทุนระดับการศึกษาปริญญาตรีเช่นกันค่ะแต่ว่าเป็นในประเทศออสเตรเลียนะคะเก้าสิบทุนค่ะวงเงินที่ แปดร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ล้านบาทค่ะ โครงการที่หกค่ะเป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีเช่นกันค่ะในประเทศจำนวน สองพันสองร้อย คนค่ะวงเงินที่ หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะและโครงการที่เจ็ดนะคะเป็นทุนการศึกษาระดับชั้นมัธยมปลายและปวส สี่พันแปดร้อย คนวงเงินที่ เก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทค่ะ โดยทั้งเจ็ดโครงการนี้นะคะก็จะเพื่อพัฒนาด้านการศึกษาให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็สังคมอย่างทั่วถึงในวงกว้างค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะก็จะทำให้กรอบวงเงินตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาทคงเหลือวงเงินทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยสิบเก้าจุดแปดหก ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็มีมติมอบหมายให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดำเนินการ สาม ข้อด้วยกันค่ะข้อแรกก็คือเป็นผู้จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายและจ่ายเงินรางวัลสลากข้อสองคือให้ประสานงานกับหน่วยงานเจ้าของโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการสลากค่ะเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการออกสลากไม่ว่าจะเป็นการขออนุญาตการออกสลากหรือว่าการนำส่งเงินให้กับหน่วยงานเจ้าของโครงการค่ะ และสามนะคะให้จัดทำแผนการออกสลากและแผนการใช้เงินของแต่ละโครงการและรายงานกลับมายังคณะกรรมการค่ะเพื่อประโยชน์ในการกำกับติดตามแล้วก็การดำเนินโครงการที่ได้รับการสนับสนุนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ได้วางไว้ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังได้มอบหมายให้คณะกรรมการดังกล่าวดำเนินการสองเรื่องด้วยกันค่ะเรื่องแรกนะคะก็คือให้คณะกรรมการมีอำนาจในการกำหนดระยะเวลาผูกพันวงเงินขยายระยะเวลาผูกพันวงเงินหรือขยายเวลาระยะเวลาดำเนินการตามแผนเบิกจ่ายตามเหตุผลความจำเป็นแล้วแต่กรณีของแต่ละโครงการนะคะและสองค่ะให้สามารถเปลี่ยนแปลงรายละเอียดการใช้เงินในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนได้โดยจะต้องไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมที่แตกต่างจากโครงการที่ได้นำเสนอไปจากที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในวันนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำค่ะว่ากระบวนการคัดเลือกผู้มีสิทธิ์รับทุนนั้นก็ควรจะดำเนินไปอย่างโปร่งใสชัดเจนรอบคอบแล้วก็รัดกุมที่สุดนะคะเพื่อให้คัดสรรบุคลากรได้อย่างดีที่สุดและบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการค่ะเพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความเหมาะสมจริงๆนะคะได้ทุนการศึกษาครั้งนี้อย่างเท่าเทียมค่ะ และเรื่องที่สามนะคะเรื่องสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องวาระจรนะคะคณะรัฐมนตรีมีมติพิอนุมัติงบปีหกแปดค่ะซึ่งเป็นงบกลางนะคะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นค่ะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างพื้นฐานแม่น้ำปิงและแม่น้ำกกระยะเร่งด่วนนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายค่ะรวมวงเงินทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบห้าจุดสามสาม ล้านบาทให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยต่อไปค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยอย่างเร่งด่วนก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูฝนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านสุดท้ายนะครับจะแถลงผลการประชุมครม.เพิ่มเติมครับรบกวนท่านรองอนุกูลครับ
ครับครับขอบคุณท่านโฆษกครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับทุกๆแพลตฟอร์มทุกๆช่องทางนะครับก็วันนี้ของผมจะมีแค่หนึ่งหัวเรื่องนะครับสั้นๆนะครับวันนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับเสนอครม.นะครับพิจารณาอนุมัติในหลักการให้ไทยเข้าร่วมงาน International Horticulture Expo สองพันยี่สิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเก้า มีนาคมจนถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ณ เมืองโยโกฮาม่านะครับประเทศญี่ปุ่นโดยมอบหมายให้กรมส่งเสริมเกษตรของกระทรวงเกษตรเป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลักในการรับผิดชอบเข้าร่วมงานดังกล่าวนะครับ แล้วก็มีการเสนอให้เห็นชอบแผนการดำเนินงานการเข้าร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับโดยใช้กรอบวงเงินงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาทระยะเวลาปีงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ขอความเห็นชอบให้อธิบดีกรมส่งเสริมเกษตรโดยตำแหน่งเป็น Commissioner General of Section ของไทยนะครับเป็นผู้ลงนามในสัญญาต่างๆสำหรับการเข้าประชุมร่วมงานในกรณีที่มีเหตุผลจำเป็นสามารถปรับเปลี่ยนรายละเอียดแผนการดำเนินงานและค่าใช้จ่ายในกรอบวงเงินที่ครม.ให้ความเห็นชอบได้ สาระสำคัญของเรื่องนี้นะครับการจัดงานมหกรรมพืชสวนนานาชาติ สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืนอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ผู้คนมีความรู้สึกมีความสุขลึกซึ้งยิ่งขึ้นผ่านความสัมพันธ์กับดอกไม้และความเขียวขจีโดยมีการจัดงานเปิดโอกาสให้ชุมชนทั่วโลกได้แบ่งปันความสำคัญของทรัพยากรพืช ซึ่งเป็นรากฐานของเศรษฐกิจ ทางสังคม นอกจากนี้ยังมีความคาดหวังที่จะสำรวจแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการในการใช้แนวปฏิบัติและความรู้ดังกล่าวเพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สร้างรากฐานที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสำหรับการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์กรสหประชาชาติ
รู้ อีสานตอนบนสอง อีสานตอนบนสองใช่ไหม
และแบ่งปันวิสัยทัศน์ของสังคมที่ยั่งยืน โดยแผนการบริหารจัดการกิจกรรมและโครงการในครั้งนี้ ระหว่างช่วงมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจนถึงกันยา
ตอนบนสอง
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
แต่ตอน
จะมีการแบ่งโครงการเป็นระยะเวลาเป็นช่วงๆ ตั้งแต่เริ่มประชาสัมพันธ์นะครับเป็นแล้วก็ต่อไปคือการออกแบบและการก่อสร้างอาคาร การออกแบบและการตกแต่งภูมิทัศน์ของสวนไทยและชิ้นงานในนิทรรศการ การตกแต่งอาคารและสวนไทย รวมทั้งการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องทั้งในและต่างประเทศจนสิ้นโครงการนะครับ อย่างที่ได้แจ้งไปข้างต้นแล้วครับ กรอบงบประมาณทั้งสิ้น สี่ร้อย เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาท จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน โดยใช้ปีงบประมาณ หกสิบเก้า จำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกสาม ล้านบาท ปี เจ็ดสิบ ใช้งบประมาณ สองร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท และปี เจ็ดสิบเอ็ด ใช้งบประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาทนะ ทั้งนี้การเข้าร่วมงาน International Horticulture Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ จะเป็นโอกาสที่ดีให้กับประเทศไทยนะครับ ในการนำเสนอนโยบายครัวไทยสู่ครัวครัวโลก เพื่อตอบสนองความต้องการความมั่นคงทางอาหาร และเป็นโอกาสให้ไทยสามารถเรียนรู้และนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ และแนวคิดใหม่ๆที่เกี่ยวเนื่องมาใช้ส่งเสริมพัฒนาการเกษตรกรเกษตรกรรมที่ยั่งยืนต่อไปของประเทศของคนไทยครับผม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆส่วนให้ความเห็นชอบนะครับ และก็ให้การตอบรับ และก็เน้นย้ำให้ทางกรมส่งเสริมก็ดูแลครอบคลุมผลประโยชน์ของประชาชนให้ได้มากที่สุด และก็ทำให้ผลงานครั้งนี้เกิดออกมาอย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม แค่เรื่องเดียวครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรื่องสุดท้ายนะครับ นายกรัฐมนตรี ได้ฝากนำเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับจะมีงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลในวันอาทิตย์ที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแขกผู้มีเกียรตินะครับทั้งส่วนราชการและผู้ที่ได้รับเชิญจะเดินทางถึงตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล นายกรัฐมนตรีและคู่สมรสจะเดินทางถึงตึกตึกสันติไมตรีครับจากนั้นนายกรัฐมนตรีจะถวายราชสักการะและกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและเชิญชวนผู้มีเกียรติดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และหลังจากนั้นจะปิดงานเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับท่านรองคารมมีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับ
ครับท้ายที่สุดนะครับก็ในฐานะเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนอีสานซึ่งวันนี้รัฐมนตรีได้มาประชุมที่จังหวัดนครพนมในฐานะที่เป็นคนอีสานก็รู้สึกขอบคุณรัฐมนตรีที่ได้มาประชุมที่นครพนมแล้วก็ได้มีงบประมาณให้กับภาค อีสานตอนบนสองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกขอบคุณท่านนายกซึ่งเพิ่งจะหายป่วยท่านก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งเพราะฉะนั้น ความตั้งใจนี้นะครับก็ได้รับความขอบคุณจากคนอีสานรวมทั้งจากผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือการแถลงข่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับวันนี้สำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและเกาะติดสถานการณ์ในการเดินทางการประชุมครม.สัญจรตลอดสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันอาทิตย์เมื่อวานนี้และวันนี้ครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอจบการแถลงข่าวครับสวัสดีครับ